สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนแปลงสวยนะครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียนล้วนๆ 3-4 ปีนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนด 13 ไร่นะครับ สวยเสมอกันทั้งแปลงเลยนะครับ 15 ล้านบาทนะครับ ขายยกแปลงต่อรองราคาได้นะครับ นี่ครับทุเรียน 3-4 ปีนะครับ ต้นเสมอสวยเต็มแปลงเลยครับ ปีนี้เลือกเปิดตาดอกได้แล้วนะครับ มีสปริงเกอร์ มีสระน้ำ มีบาดาลน้ำลึกนะครับ พื้นที่สวยไม่ต่ำน้ำไม่ท่วมนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ติดถนน2ด้านครับท่านผู้ชมครับ หน้าถนนติด หน้าสวนนะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ หน้ากว้างถึง 150 เมตรนะครับ เดินทางสะดวกใกล้ถนนสุขุมวิทนะครับ เพียง 700 เมตรเท่านั้นนะครับ พิกัดตำบลนายายอาม จันทบุรีนะครับ ขายยกแปลง 15 ล้านบาทนะครับ 13 ไร่ 15 ล้านบาทครับ ราคาต่อรองได้นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ นี่ครับ TK บ้านสวนที่ดินยินดีนำเสนอนะครับ ฝากขายฝากลงคลิปติดต่อใต้คลิปเลยนะครับ ขณะนี้ก็ 19,900 Subscribe แล้วนะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ส่วนจะติดต่อ ผู้ขายนะครับ ก็ช่องทางติดต่อแอดมินให้ไว้แล้วนะครับ กดตรงใต้คลิปนะครับ บางท่านยังหาไม่เจอนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม